เฮ้ยคุณแพลวได้ข่าวว่าที่บางแสนนะมีคนติดโควิดเยอะเลยนะคุณแพลว
เฮ้ยบางแสนนั่นมันโซนซัพพลายเออร์คุณตาลนี่อือหือไม่รับ สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาลตัดสาย
ส่งใบ request form ให้หัวหน้าอนุมัติ
อนุมัติ ส่งใบ request form ให้จัดซื้อ
จัดซื้อรับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการจัดซื้อจัดให้นะคะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ก็ได้เห็นถึงกระบวนการจัดซื้อไปพอสมควรแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่า อี พี นี้จะมีอะไรเพิ่มบ้างนะคะ ไปดูกันได้เลย
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาล ค่ะ กล่องที่จะมาส่งวันเสาร์นี้สรุปว่ามาส่งได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะบ่ายสามโมงนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กระบวนการที่ หก รอและติดตามสินค้ามาส่ง เมื่อออกใบ พี โอ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการรอและติดตามสินค้ามาส่ง โดยจะแบ่งเป็น สอง ประเภท ประเภทแรกคือการติดตามแบบ Follow up คือการติดตามแบบปกติไม่เร่งรัด อาจจะมีการติดต่อสอบถามถึงความคืบหน้าของสินค้าเป็นบางครั้งคราว
เฮ้ยคุณแพลวอันนี้ดีมากเลยนะ
อืมดีค่ะคุณบีม
เฮ้ยคุณแพลวได้ข่าวว่าที่บางแสนนะมีคนติดโควิดเยอะเลยนะคุณแพลว
เฮ้ยบางแสนนั่นมันโซนซัพพลายเออร์คุณตาลนี่
ใช่เลยค่ะคุณแพลว
โทรถามแป๊บค่ะมาส่งได้ไหมนะเสาร์เนี้ย สวัสดีค่ะคุณตาล ค่ะได้ข่าวว่าที่บางแสน เอ่อตอนนี้คนงานพอทำงานใช่ไหมคะ สามารถส่งงานได้วันเสาร์นี้ตามเดิมนะคะ อ๋อโอเคค่ะ ค่ะบ่ายสามโมงค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ หืมอีกสองวันของต้องมาส่งใช่ไหม โทรเช็คคุณตาลหน่อยดีกว่า หืม ไม่รับ หืมหืมไม่รับ สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาลตัดสาย สวัสดีค่ะคุณตาลคะค่ะ ของมาส่งได้ใช่ไหมคะวันเสาร์นี้ เวลาเดิมนะคะบ่ายสามโมงนะคะจำนวนหนึ่งพันกล่องครบนะคะ เอามาได้หนึ่งพันกล่องครบใช่ไหมคะ โอเคค่ะครบนะคะอย่าลืมนะคะเวลาเดิมอย่าเลทนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งพันกล่องนะคะอย่าขาดนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ประเภทที่ สอง การติดตามแบบ Expediting เป็นการติดตามแบบเร่งรัด ใช้กับกรณีที่ซัพพลายเออร์มีสัญญาณว่าจะไม่สามารถจัดส่งสินค้าได้ตามกำหนด โดยจะมีการติดตามติดต่อกับซัพพลายเออร์ทุกช่องทาง หรือติดต่อแบบถี่มากกว่าปกติ เป็นการกดดันเร่งซัพพลายเออร์ไม่ให้ส่งสินค้าช้ากว่ากำหนด
ของมาส่งแล้วค่ะคุณเพล
รับทราบครับ
โอเคครับ
โอ้ค่ะคุณบีมตามใบตรวจรับสินค้าเลยนะคะจำนวนกล่องหนึ่งพันกล่องครบนะคะ
จำนวนกล่องหนึ่งพันกล่องครบค่ะ
โอเคค่ะสินค้ามองด้วยตาเปล่าสภาพดีไม่เปื่อยยุ่ยใช่ไหมคะ
ไม่เปื่อยยุ่ยค่ะสภาพดีค่ะ
โอเคค่ะ
กระบวนการที่ เจ็ด ตรวจรับสินค้า เมื่อสินค้ามาถึงก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจรับสินค้ากับเจ้าของแผนกผู้มีความต้องการใช้สินค้านั้นๆ โดยจะต้องมีการตรวจเช็คสภาพสินค้าด้วยตาเปล่าว่าสินค้านั้นมีสภาพดีไม่แตกเสียหาย จำนวนที่สั่งซื้อและเอกสารมีความถูกต้องและครบถ้วน กระบวนการที่ แปด ตรวจสอบใบแจ้งหนี้ เมื่อสินค้ามาถึงและได้รับใบแจ้งหนี้มาเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีการตรวจสอบว่าตรงกับราคาในใบสั่งซื้อหรือเปล่า หากไม่ตรงแผนกบัญชีจะแจ้งกับฝ่ายจัดซื้อให้ประสานงานกับซัพพลายเออร์เพื่อทำการหาข้อสรุปและทางแก้ไขต่อไป กระบวนการที่ เก้า คือการบันทึกรายการ เมื่อสินค้ามาถึงและตรวจเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่กระบวนการสุดท้าย คือการบันทึกรายการต่างๆ ลงในระบบให้ครบถ้วนและถูกต้อง เพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตของบริษัท เช่น การนำข้อมูลในอดีตมาทำการวิเคราะห์รายการค่าใช้จ่าย
ไอ้นั่นมันอยู่ตรงไหนนะใบล็อตครั้งที่แล้วว่าจำได้ว่ากองแถวนี้นี่ อุ้ยเอกสารมันเยอะอะหาอะไรไม่เจอเลยอะ อืม ไอ้ล็อตครั้งที่แล้วมันอยู่ตรงไหนนะ มันต้องอยู่แถวนี้สิอืม โอ๊ย
หาอะไรอะแพลว
หารายละเอียดซัพพลายเออร์ครั้งที่แล้วอยู่อะอ้ำ
โอ้ยทำไมกระดาษมันเยอะแบบนี้เนี่ย
อืมมันมีหลายคนนะอ้ำ
เดี๋ยวนี้เขาส่งในรูปแบบออนไลน์กันแล้วเนี่ย
โห
สะดวกรวดเร็วนะแบบเนี้ยมันเป็นแบบเก่าแล้วส่งกันไปส่งกันมา
เราแบบเก่าแบบเก่ามันเป็นไงอะอ้ำ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้สิ
อยากรู้ก็ไปดูกันเลยจ้า
ไปกันเลย
ส่งใบ request form ให้หัวหน้าอนุมัติ
อนุมัติ ส่งใบ request form ให้จัดซื้อ
จัดซื้อรับมาแล้วซื้อทำ พี อาร์ ส่งให้หัวหน้าอนุมัติ
อนุมัติ โอ้ยยุ่งยากหลายขั้นตอนส่งให้ใครอีกวะเนี่ย
การจัดซื้อแบบดั้งเดิมมีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน มีเรื่องของเอกสารที่ต้องผ่านการส่งหาแผนกต่างๆหลายรอบ เพื่อทำการตรวจสอบเช็คความถูกต้อง ขั้นตอนเพิ่มวุ่นวาย ทำให้เสียเวลาในการทำงาน
เป็นไงบ้างรูปแบบเก่าวุ่นวายใช่ไหม
อืม วุ่นวายมากเลยอ่ะแล้วก็เสียเวลาด้วยแล้วก็เปลืองกระดาษมากด้วยอ่ะอ้ำ
อืม แล้วอยากทำรูปแบบในออนไลน์หรือเปล่า
อย่างดีทำยังไงหรอ
ไปดูรูปแบบการจัดซื้อแบบออนไลน์กันเลย
ไปกันเลย
การจัดซื้อแบบใหม่จะมีระบบ อี อาร์ พี หรือการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆในองค์กรเข้าด้วยกันให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งทุกแผนกนั้นสามารถมาแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านออนไลน์ ส่งผ่านระบบโดยไม่ต้องส่งการตรวจสอบไปมา ช่วยลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนและลดเวลาในการทำงาน
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ เก้า กระบวนการการจัดซื้อนะคะ เพื่อนๆได้ความรู้อะไรไปเพิ่มบ้างไหมคะหวังว่าแบบเออคลิปเราจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะทุกคน อี พี ต่อไปนะคะ จะมีอะไรนะคะ เราติดตามชมกันได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย